Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
สวัสดีเพื่อนๆชาว Devas Natural ทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับการทดสอบประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำการ compare นะครับหรือว่าทดสอบประสิทธิภาพเปรียบเทียบนะครับการ์ดจอในตระกูลของ GeForce GTX 960 ครับหลังจากมีการสอบถามกันเข้ามาครับว่าพี่ครับการ์ดจอ GTX 960 ระหว่างแบรนด์นี้กับแบรนด์นี้แบรนด์ไหนดีกว่ากันแบรนด์ไหนแรงกว่ากัน วันนี้เราเลยทำการหยิบยก GTX 960 มาจำนวน 6 รุ่น 6 แบรนด์ด้วยกันนะครับมาทำการทดสอบประสิทธิภาพนะครับบนเกม Battlefield 4 ครับให้เห็นชัดๆกันไปเลยครับว่าการ์ดจอรุ่นไหนให้ FPS มากกว่ากัน การ์ดจอรุ่นไหนให้ FPS สูงสุดนะครับผมรวมถึงการ์ด รุ่นไหนนะครับผมที่สามารถเล่นเกมนี้ได้ดีที่สุดนะครับผมโดยที่ 6 แบรนด์ในวันนี้ที่เราหยิบยกมาทำการทดสอบกันนะครับผมจะมีรายละเอียดในส่วนของการ์ดจอเป็นยังไงบ้างนะครับเราไปไล่ดูกันทีละตัวเลยนะครับไปที่ตัวแรกครับเรามาดู GTX 90 ภายใต้แบรนด์ของ INNO3D ครับซึ่งเป็นตัวนี้นะครับ INNO3D iShield GTX 960 X3 Air Boss นะครับผมซึ่งก็มาพร้อมกับชุดระบายความร้อนแบบ 3 พัดลมนะครับผมแล้วก็ ใช้พื้นที่การติดตั้ง 3 สล็อตนะครับผมก็มาพร้อมกับวัสดุที่แข็งแรงนะครับผมส่วนพอร์ตเชื่อมต่อครับมาในรูปแบบ 6 pin 2 ชุดนะครับในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อครับมาพร้อมกับพอร์ตที่เป็น DVI และ HDMI นะครับอย่างละ 1 พอร์ตนะครับผมแล้วก็ Display Port อีก 3 พอร์ตนะครับผม นะครับอันนี้ก็เป็นการ์ดจอจากทาง INNO3D นะครับผมต่อมาครับเป็นการ์ดจอภายใต้แบรนด์ของ GIGABYTE กันบ้างนะครับผมเป็นรุ่นนี้นะครับ GIGABYTE GTX 960 G1 Gaming ครับมาพร้อมกับการระบายความร้อนแบบ 3 พัดลมครับมาในโทนสีดำใช้พื้นที่การติดตั้ง 2 สล็อตนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับพอร์ตไฟเลี้ยงที่เป็น 6 pin นะครับ 2 ชุด ด้านพอร์ตเชื่อมต่อครับมาพร้อมกับพอร์ตเชื่อมต่อจำนวน 6 พอร์ตด้วยกันแบ่งเป็น DVI นะครับ 2 พอร์ต HDMI 1 พอร์ตแล้วก็ Display Port อีก 3 พอร์ตนะครับผมรุ่นต่อไปครับเป็นการ์ดจอภายใต้แบรนด์ของ GALAX นะครับซึ่งเป็นรุ่นนี้นะครับ GALAX GTX 960 EXOC ครับมาพร้อมกับการระบายความร้อนแบบ Dual Fan หรือ 2 พัดลมนะครับมาในโทนสีดำนะครับผมซึ่งก็ให้ขนาดของตัวการ์ดนะครับหรือพื้นที่ที่สั้นกว่า 2 รุ่นที่เราแนะนำไปตอนแรกนะครับผม ด้านพอร์ตเชื่อมต่อนะครับมาในแบบ 8 pin นะครับ1พอร์ต พอร์ตเชื่อมต่อจอแสดงผลครับมาพร้อมกับพอร์ต 4 ช่องทางครับแบ่งเป็น DVI นะครับ2พอร์ต HDMI 1 พอร์ตแล้วก็ Display Port อีก 1 พอร์ตนะครับ ต่อมาครับเป็นการ์ดจอภายใต้แบรนด์ MSI นะครับผมตัวนี้นะครับ MSI GTX 960 Armor 2X นะครับผมซึ่งก็เป็นการ์ดแบบ non reference นะครับผม มาพร้อมกับพัดลมขนาดใหญ่ 2 ตัวนะครับในโทนดำขาวนะครับพอร์ตไฟเลี้ยงครับมาในแบบ 6 pin ครับ 1 ชุด ด้านพอร์ตเชื่อมต่อครับมีมาให้ทั้งหมด 5 ช่องทางครับแบ่งเป็น DVI และ HDMI อย่างละ 1 พอร์ตนะครับผมแล้วก็ Display Port อีก 3 พอร์ตครับรวมเป็น 5 พอร์ต ต่อมาครับเป็นการ์ดจอภายใต้แบรนด์ของ ZOTAC ครับตัวนี้เลย ZOTAC GTX 960 Amp Edition นะครับ มาพร้อมกับการระบายความร้อนแบบ 2 พัดลมหรือ Dual Fan เช่นกันนะครับผมซึ่งมีขนาดตัวการ์ดที่ค่อนข้างสั้นครับมาในขนาด Compact นั่นเอง ด้านพอร์ตเชื่อมต่อครับ มาพร้อมกับพอร์ตไฟเลี้ยงที่เป็น 6 pin นะครับ1พอร์ต แล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อจอแสดงผลครับ 4 ช่องทางได้แก่ DVI นะครับ 2 ชุด HDMI 1 ชุด แล้วก็ Display Port อีก 1 ชุดนะครับ และสุดท้ายครับเป็นการ์ดจอภายใต้แบรนด์ของ LEADTEK นะครับรุ่นนี้เลยครับ LEADTEK GTX 960 Hurricane ครับมาพร้อมกับการระบายความร้อนแบบ 2 พัดลมนะครับผมแล้วก็มีขนาดตัวการ์ดที่ค่อนข้างสั้นนะครับมาในแบบขนาด compact เช่นกันนะครับผมมาพร้อมกับพอร์ตเชื่อมต่อที่เป็น 6 pin นะครับ1ชุดนะครับผมมาพร้อมกับพอร์ตเชื่อมต่อ 5 ช่องทางด้วยกันนะครับได้แก่ DVI นะครับและ HDMI อย่างละ 1 พอร์ตแล้วก็ Display Port อีก 3 พอร์ตรวมเป็น 5 ช่องทางนะครับผมและนี่ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆครับในส่วนของรูปลักษณ์หน้าตาของการ์ดจอ GTX 960 ในแต่ละรุ่นนะครับผมโดยส่วนใหญ่ครับจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของชุดระบายความร้อนนะครับผมรวมถึงในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อไฟเลี้ยงรวมไปถึงพอร์ตเชื่อมต่อจอแสดงผลนั่นเองนะครับสำหรับสเปคนะครับโดยรวมนะครับผมทุกรุ่นก็มาพร้อมกับสเปคแบบเดียวกันนะครับโดยจะมาพร้อมกับ core ประมวลผลนะครับจำนวน 1024 CUDA นะครับผมแล้วก็ Memory แบบ GDDR5 ที่ความจุ 2 GB 128 บิตนั่นเองนะครับผมโดยความแตกต่างนะครับจะเป็นในเรื่องของ Core Clock และ Boost Clock นะครับที่แต่ละแบรนด์ครับจะมีการ Overclock มาในความแรงนะครับหรือค่าความเร็วที่แตกต่างกันเพียงเล็กน้อยนะครับผม ในส่วนต่อไปครับเราจะไปทำการทดสอบประสิทธิภาพบนเกม Battlefield 4 ให้เพื่อนๆดูกันทีละรุ่นเปรียบเทียบกันไปเลยนะครับผมไปรับชมกันเลยครับ ก็ได้เห็นกันไปชัดๆแล้วนะครับสำหรับการทดสอบประสิทธิภาพของ GTX 960 ทั้ง 6 รุ่นนะครับผมซึ่งสังเกตได้ว่าในส่วนของอัตรา frame rate ครับแต่ละรุ่นก็จะมีความแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับเพราะว่าการ์ดจอแต่ละรุ่นครับมีการ overclock นะครับหรือการ OC มา ในค่าความเร็วที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับผมสุดท้ายนะครับก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเพื่อนๆเองนะครับว่าจะเลือกใช้ GTX 960 แบบไหนนะครับผมเช่นการเลือกใช้ GTX 960 แบบ ทำงานเงียบนะครับผมเลือกใช้ GTX 960 แบบระบายความร้อนดี หรือว่าเลือกใช้ GTX 960 แบบประหยัดไฟ รวมไปถึงเลือกใช้ GTX 960 ที่ overclock ได้สูงๆนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่การเลือกซื้อของเพื่อนๆกันแล้วแหละครับผม และการ์ดจอ GeForce GTX 960 ทั้ง 6 รุ่นนี้นะครับ รวมถึงการ์ดจอ gaming รุ่นอื่นๆนะครับผมให้คุณสามารถเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะครับที่ Deva Natural นะครับหรือว่าผ่านช่องทางออนไลน์นะครับตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับผมสำหรับในครั้งต่อไปฮะเราจะนำการ์ดจอรุ่นไหนมาชนกันมาทดสอบประสิทธิภาพเปรียบเทียบกันครับต้องติดตามกันเลยทีเดียวนะครับผมแต่ละวันนี้กับผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก